สวัสดีครับคุณผู้ชมแล้วก็มาดูกันต่อนะครับใน โหมดของการรีวิวนะครับเต็มรูปแบบนะครับ ก็คือนะครับ อันนี้ก็แจ้งไปแล้วนะครับก็คือเป็น True Move True Move Smart Max สี่ จี นะครับ ห้า นิ้วนะครับ นะครับนะครับการปลดล็อกเข้าหน้าจอนะครับ นี้ก็จะให้ดูนะครับว่า สเปคเป็นเช่นไรบ้าง อันนี้การตั้งค่านะครับ ตอนนี้ยังไม่ติดฟิล์มนะครับ การสัมผัสก็ ก็อย่างที่เห็นนะครับ เหมือนมันจะ โอเค ต้องกดที่ตรงนี้มันถึงจะได้ นี่ครับ สเปคมันก็คือ Smart Max สี่ จี นะครับ Smart สี่ จี Max นะครับ ห้า นิ้วนะครับ เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ Android Marshmallow นะครับ แล้วก็กล้อง กล้องหลัง แปด ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้านนะครับ ความละเอียด นะครับ ส่วนอื่นๆก็ ลองไปดูเองนะครับ ตามนี้ สัมผัสดูแล้วนะครับ มันก็ ความลื่นไหลก็โอเคอยู่ในระดับที่ปกตินะครับ เพราะว่าสเปคมันอยู่ที่ Quad Core หนึ่งจุดสาม GHz นะครับ Rom แปด กิก RAM หนึ่ง กิก นะครับ มี สอง ซิมนะครับ รองรับ สี่ จี แอล ที อี Voice นะครับ ในส่วนของ สอง จี นะครับ จะเป็นซิมที่ สอง ส่วน สี่ จี สาม จี จะเป็นซิมหนึ่งนะครับ รองรับ แอล ที อี ก็คือ เก้าร้อย นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ สองพันหนึ่ง นะครับ ระบบ จอสัมผัสเป็น IPS LCD นะครับ Multi Touch นะครับ แนวทะแยง ห้า นิ้ว ลำดับถัดไปมี Wi-Fi มี Bluetooth นะครับ แน่นอนแชร์ Wi-Fi ได้อยู่แล้วนะครับตัวนี้ แล้วก็ แบตเตอรี่นะครับ สองพันห้าร้อย อ่ะ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมแปร์นะครับ ก็เป็นมาตรฐาน ประมาณนี้นะครับ ส่วนอื่นๆ ผมจะทดสอบการถ่ายวิดีโอกับถ่ายภาพนิ่งให้ดูนะครับ ว่า ความละเอียดของกล้อง แปด ล้านมันจะได้ ชัดคมชัดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าปรับสว่างเต็มที่ มันจะอยู่ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ อันนี้ยังไม่ติดฟิล์มนะครับ ส่วนแอปเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของ True นะครับ True จะให้มาเต็มพิกัดอยู่แล้วนะครับ ทุกฟังก์ชันทุกไอแอปเลยนะครับ ที่เป็นของ True นะ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงนะครับ แล้วก็เป็น True ไอ ดี นะครับ ก็จะเป็น True U นั่นเองนะครับ ที่มันให้สิทธิ์ต่างๆนะครับ แล้วก็มี iService นะครับ ตัวนี้ประโยชน์ของมันก็ มันจะบอกสถานะของซิมเราว่ามันหมดอายุวันไหนมีแพ็กเกจอะไรบ้าง มีเงินอยู่ในซิมเท่าไหร่นะครับ อันนี้มันจะมีบอกหมดเลย เดี๋ยวเราเข้าไปใส่ใส่ซิมใส่อะไรเรียบร้อย แล้วก็ตั้งค่า ให้มันใช้งานได้มันก็จะบอกสถานะนะครับ เดี๋ยวเราดูกล้องกันนะครับนะครับ การใช้งานก็ไม่ยากครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ ตรงนี้ฟันเฟือง ความละเอียดของภาพนะครับ เราสามารถตั้งได้ว่าจะเอากล้องหน้าละเอียดสูงสุดเท่าไหร่ กล้องหลังละเอียดสูงสุดเท่าไหร่นะครับ จะมีบอกนะครับ ส่วนวิดีโอก็สูงสุดได้ได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ก็อยู่ในมาตรฐานของกล้องราคานี้นะครับ อันนี้คือลืมบอกไป หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นระบบเติมเงินไปซื้อได้ที่เซเว่นได้เลยนะครับ ราคานี้ไม่ไม่มีข้อผูกมัดรายเดือนใดๆนะครับ ก็คือจ่าย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เสร็จเลยนะครับ ก็ได้เครื่องมาใช้ใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนการถ่ายภาพนิ่งนะครับ ก็จะเป็นมันจะมีเมนูให้เลือกแบบนี้นะครับ คือแบบ auto แบบอัตโนมัตินะครับเนี่ย white balance แบบ auto ให้เลยนะครับ ไอ เอส โอ เราก็สามารถเลือกได้ตรงนี้ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ไอ เอส โอ ประโยชน์ของ ไอ เอส โอ ก็คือถ้าเราถ่ายภาพดวงเดือนดวงดาวกลางคืนกลางคืนนะครับจะเราจะใช้ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ มันจะเห็นภาพในที่แสงน้อยชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดเราเลือกเป็น auto นะครับ มันก็จะจัดให้เราอัตโนมัตินะครับ อันนี้แสงเราสามารถเลือกได้นะครับ white balance ถ่ายในที่แสงน้อยหรือว่าถ่ายในที่แสงเยอะๆนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ส่วนโหมดในการถ่ายภาพ อันนี้ก็จะมีพาโนรามานะครับ แบบ beauty ก็ได้นะครับ แล้วก็แบบภาพเคลื่อนไหวนะครับ ไฟล์ GIF ไฟล์ GIF นี่มันจะกำหนดได้ว่าจะให้มีขนาดภาพเท่าไหร่ แล้วก็ความยาวของไฟล์ GIF เท่าไหร่นะครับ ก็คือ เพิ่มลูกเล่นตัวนี้มานะครับ ปกติมันจะไม่มีนะครับ แต่รุ่นนี้พิเศษมีมีไฟล์กิฟถ่ายไฟล์กิฟได้ด้วย โอเค ส่วนอื่นๆ ท่านผู้ชมก็ไปดูนะครับ เรามาดูด้านข้างนะครับ อันนี้จะเป็น volume นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะครับ ชุบโครเมียม ส่วนฝาหลังฝาหน้า ตัว body ก็จะเป็นพลาสติก ลำโพงหลักนะครับ อันนี้ช่องเสียบชาร์จชาร์จแบตแล้วก็ถ่ายโอนข้อมูล อันนี้ไมโครโฟน อันนี้ที่เปิดนะครับ ที่เปิดฝาหลัง ส่วนอันนี้จะเป็นปุ่ม power ข้างบนจะเป็นที่เสียบไมโครโฟนนะครับ สามจุดห้า มิล โอเค เดี๋ยวเราไปชมภาพภาพนิ่งที่ถ่ายมาแล้วก็วิดีโอที่ถ่ายมานะครับ นี่คือวิดีโอนะครับ ของ Smart Max นะครับ สี่ จี นะครับ ห้า นิ้วนะครับ ความละเอียดของเขาก็คือ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ตอนนี้เราใช้ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับในการถ่าย อันนี้ถ่ายใกล้ที่สุดก็จะประมาณนี้นะ สำหรับวันนี้นะครับ การรีวิวก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ โปรดติดตามในคลิปต่อไปนะครับ ในรุ่น สามจุดห้า นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดู สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากที่ติดตามครับ สวัสดีครับ